Lisa ได้วิดีโอคอลคุยกับแฟนคลับไทย ซึ่งวันนี้นะครับสาวๆ Blackpink เนี่ยมาทำกิจกรรม fansign กับ Blink และบอกได้เลยนะครับการสุ่ม fansign เป็นอะไรที่แอดไม่เคยได้เลยนะครับ ซึ่งวันนี้ไปดูกันเลยดีกว่าว่าคนที่โชคดีได้ fansign นะครับได้คุยอะไรกันบ้างกับ Lisa
ใช่อยากเห็น Lisa ยิ้มเยอะๆ มีความสุขเยอะๆ
โอเค
เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
โอเคค่ะ พอได้พอได้ เพราะว่ามันเป็นเหมือนว่าเป็น
แต่
week comeback week ไม่ค่อยได้นอน
สู้ๆนะ
ขอบคุณนะคะ ได้เห็นได้ฟังกันอย่างนี้หมดมีกำลังใจขึ้นมากๆเลย
ขอ Lisa Lisa เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่โทรหาอีกรอบนะ โทร เดี๋ยวพรุ่งนี้โทรไป
โอเคบ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย ดูแลตัวเองดีๆนะ
ถือว่าเป็นการคุยกันที่น่ารักมากๆเลยนะครับ แฟนคลับได้มีการถามไถ่ Lisa ว่าสบายดีไหม เหนื่อยหรือเปล่า และเมื่อ Lisa ได้ยินคำถามนั้นนะครับ Lisa ก็ตอบว่าพอได้พอได้ แต่ท่าทีของ Lisa นะครับแอดว่า Lisa ดูล้าพอสมควรเลย ซึ่ง Lisa ได้ทำการขอกอดแฟนคลับไปทีนึงนะครับ และเธอก็ได้บอกอีกว่าได้ฟังแบบนี้หนูก็มีกำลังใจแล้ว และต่อมานะครับก็ได้มีภาพตัวอย่างจากรายการ Knowing Brothers และดูจากท่านะครับก็รู้แล้วว่า Lisa จะมาทวงตำแหน่งสายย่อในรายการนี้ และเมื่อตอนที่ Lisa ไปรายการนี้ในเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะครับก็ได้เป็นกระแสอย่างมากในการเต้นสายย่อ และคลิป Lisa ของรายการนี้นะครับได้ไปถึง 31 ล้านวิวเลยทีเดียว และในการโชว์การเต้นสายย่อของ Lisa นะครับ Lisa ได้โชว์ความกวนในการโบกแท็กซี่ไป ซึ่งนั่นนะครับก็ทำให้พิธีกรรายการและคนเกาหลีถูกใจมากๆ เพราะว่าท่านี้นะครับมันทั้งกวนแล้วก็น่ารักดี และท่านี้นะครับก็ยังคงเป็นกระแสตอนที่ Lisa ไปงานสไปซ์ จึงต้องทำให้เธอนะครับต้องโชว์สเต็ปดึงดาวอีกรอบ และนั่นนะครับก็เป็นกระแสดึงดาวของ Lisa ในตอนนั้น เรียกได้ว่าทั้งกวนแล้วก็ทั้งน่ารักเลยนะครับ แล้วดูจากทีเซอร์รายการแล้วเนี่ย Lisa น่าจะมาทวงตำแหน่งเมื่อ 3 ปีที่แล้วแน่นอน โอเคนะครับก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ใครที่ว่างๆไม่มีอะไรทำนะครับก็กลับไปฟังเพลง Love Sick Girl ได้นะ ตอนนี้นะครับฉากเจนนี่ที่ถูกดราม่าก็ถูกเปลี่ยนแล้วไปดูกันได้ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ